DragonBallZ พลังแห่งมิตรภาพและการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JACKTHai PODCAST พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่ ช่วงเวลาที่เรานั่งหน้าทีวีตอนเย็นๆ เปิดช่องเก้าการ์ตูน พร้อมขนมถุงโปรดในมือ วันนี้เราจะเริ่มต้นตอนแรกด้วยตำนานที่ไม่มีใครไม่รู้จัก DragonBallZ พูดถึงการ์ตูนยุค เก้าสิบ จะไม่พูดถึง DragonBallZ คงไม่ได้แน่ๆ นี่คือหนึ่งในผลงานระดับตำนานของอาจารย์โทริยามะอาคิระ ที่เปลี่ยนโลกการ์ตูนแอคชั่นให้กลายเป็นจุดกำเนิดของคำว่า พลังมิตรภาพ ความพยายาม และชัยชนะ ใครที่โตมายุคนั้นคงจำภาพซุนโกคูที่ยืนกลางทุ่ง พร้อมพลังออร่าลุกวาบวาบได้ชัดเจน เรื่องราวเริ่มต้นจากโกคูในวัยผู้ใหญ่ที่มีลูกชายชื่อโกฮัง จนวันหนึ่งศัตรูจากอวกาศนาม ราดิชปรากฏตัว และบอกความจริงที่ไม่ใครคาดคิด โกคูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นชาวไซย่าที่ถูกส่งมายังโลก ความมันระดับตำนาน DragonBallZ คือเวทีของศึกที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากราดิชไปเวเจต้า ฟริเซอร์ เซล จนถึงบู ทุกภาคมีจุดพีคที่ทำให้แฟนๆจำไม่ลืม เช่น ตอนที่โกคูแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าครั้งแรกในดาวนาเมก เรียกได้ว่าเป็นภาพจำของคนทั้งโลกเลยครับ แม้จะเป็นการ์ตูนต่อสู้ แต่สิ่งที่ดราก้อนบอลสอนเราคือ การพัฒนาไม่สิ้นสุด โกคูไม่เคยหยุดฝึก ไม่เคยหยุดสู้ ไม่ใช่เพราะอยากชนะใคร แต่เพราะอยากเก่งขึ้นกว่าเมื่อวาน และอีกอย่างที่สวยงามคือ มิตรภาพ ไม่ว่าจะเป็นโกคูและเวเจต้า ที่เริ่มจากศัตรู แต่กลายมาเป็นเพื่อนร่วมรบที่รักเคารพกันสุดหัวใจ นี่แหละคือจิตวิญญาณของยุค เก้าสิบ ที่แท้จริง และนี่คือคอมเมนต์จากแฟนรายการในวัยเด็กคนหนึ่งครับ ผมจำได้ว่าทุกเช้าวันอาทิตย์จะรีบตื่นมาดูโกคูสู้กับฟรีเซอร์ แม่ต้องบอกให้กินข้าวก่อน ค่อยดู แต่ผมไม่ฟังเลยครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าใครฟังอยู่ตอนนี้ ถ้ามีเรื่องราวแบบนี้ก็ส่งมาบอกกันได้ในเพจของเรานะครับ เราจะอ่านในตอนต่อๆไปแน่นอนชลาเฮชลา แค่ได้ยินท่อนนี้ความทรงจำวัยเด็กก็ไหลกลับมาเลยใช่ไหมครับ เพลงนี้คือแรงบันดาลใจของยุค เก้าสิบ ที่ยังไม่จางหายไปจากใจเราเลยจริงๆ และนั่นก็คือเรื่องราวของ DragonBallZ ตำนานแห่งพลัง ความพยายาม และมิตรภาพที่ไม่มีวันจาง ในตอนหน้าเราจะไปต่อกับการ์ตูนกีฬาที่จุดไฟในหัวใจวัยรุ่นทั่วประเทศ สแลมดัง อย่าลืมกดติดตาม JACKTHai PODCAST เพื่อไม่พลาดการย้อนวัยตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ